เม้าธ์ฉ่ำยำบันเทิง
หลังจากดราม่าเมื่อคืนนะคะนาราอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ค่ะ
เจ็บใจโคตรโง่เลย จ้างรีวิวท่านหนึ่งที่ขายเคป1ไลฟ์30,000 บาท กู้เงินมาเอาไปจ้างเขารีวิว สรุป เขาไม่ได้ตั้งใจทำเลย
อันนี้ราคาอยู่ที่190 บาทเวลาที่รักชงใช่ไหมคะทานวันละ2ช้อนแม่ช่วยหนูซื้อหน่อย190 บาทของนาราเค้กวัดเทยแม่
ทำเป็นของานของานของาน
คนดูเยอะขนาดนี้แล้วรีวิวเป็นไงเก่งปะสร้างงานได้ค่ะ1คลิป1ไลฟ์สด30,000 บาทไม่ค่อยอยากจะจ้างงานกันแล้วนี่แม่ทานเข้าไปค่ะนี่2ช้อนอย่างนี้ที่รักษา
พูดถึงผลิตภัณฑ์น้อยมาก
ที่แม่ดูนะเขย่าเข้าไปที่รักษา190 บาทพี่กดใน TikTok แม่กดสั่งเลยอันนี้เราทานดีจริงนะอันนี้แค่190 บาททานดีจริงเลยไปหน้าโปรไฟล์ช่องน้องนาราเนี่ยแม่แล้วกดลิงก์ตรงนี้เลย สุดท้ายนี้นะคะนาราขอโทษทุกคนนะคะที่ทำให้ใครผิดหวังและเสียใจและนาราขอกราบขอบคุณทุกคนนะคะที่ยัง support นาราขอบคุณหลายๆแบรนด์นะคะที่จ้างนารานะคะหนูทำงานเต็มที่หนูสู้เต็มที่จ้างงานหนูได้นะพี่นะนาราบอกแล้วนาราเปลี่ยนคนใหม่ขอแค่อย่าทำร้ายกันแค่นั้นพอและฝากนะคะใครที่จะว่าหรือติชมใครเนี่ยอยากให้ฟังความทั้งสองฝ่ายก่อนที่จะตัดสินคนอื่นยังไงนารารักทุกคนและขอให้ทุกคนรักนารานะคะขอบคุณค่ะ เหมือนเขาไม่พอใจในยอดขายเราก็เลยอย่างนี้
ไม่ผิดจากที่จ้างเลยค่ะ การจ้างของร้านตามสไตล์บางบอกแล้วไงคะว่าหนูขายของบางขายได้บางอันขายไม่ได้ค่ะคุณพี่จ๋าคุณพี่จะให้ขายเป็นหมื่นแสนกระปุกอะไรเงี้ยคุณพี่ค่ะก็ไม่ได้นะคะคุณพี่จ๋านะ
คือตอนนี้เขาคือสิ่งที่เขาพิมพ์มาทุกคนอ่านเห็นอยู่แล้วว่าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยไม่พอใจในยอดขายแล้วนะคะ
แม่ค่ะนาราคงไม่ได้รับงานคุณแม่แล้วอะ
เนี่ยอันเนี้ยคือหลังจากจบไลฟ์แล้วเขาบอกว่าให้เราอะ ไลฟ์กับเขาต่อเดี๋ยวเขาจ่ายเพิ่มเราก็เลยบอกอย่างนี้ว่า
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการขายของของนาราเนี่ยมันเป็นตามสไตล์นาราเนาะถ้าคุณพี่จะมาบังคับแบบนู้นแบบนี้นาราคงไม่ได้รับอะค่ะขอบคุณมากนะคะ
นี่คือหลังจากที่จบไลฟ์นะ
เปิดเองเลย
เลิศเปิดเองเลย
เนี่ยอันนี้แหละที่เขาบอกว่าเขาไม่พอใจ
นี่ อันนี้คือก่อนแล้วแรกปุ๊บก็พูดไปไหนวะเมื่อกี้นี้
แม่ค่ะนาราคงไม่ได้รับงานคุณแม่แล้วอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการขายของของนาราเนี่ยมันเป็นตามสไตล์นาราเนาะถ้าคุณพี่จะมาบังคับแบบนู้นแบบนี้นาราคงไม่ได้รับอะค่ะขอบคุณมากนะคะ
คือหลังจากจบไลฟ์นะ ไม่พอใจแล้วฉันก็เลยส่งข้อความเสียง
แม่ค่ะนาราคงไม่ได้รับงานคุณแม่แล้วอะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการขายของของนาราเนี่ยมันเป็นตามสไตล์นาราเนาะถ้าคุณพี่จะมาบังคับแบบนู้นแบบนี้นาราคงไม่ได้รับอะค่ะขอบคุณมากนะคะ
เขาจะขอจ้างไลฟ์ต่อ นี่จบ แล้วก็พิมพ์มาอีกฉันก็เลยบอกว่า
ไม่ผิดจากที่จ้างเลยค่ะการจ้างของร้านตามสไตล์บางบอกแล้วไงคะว่าหนูขายของบางขายได้บางอันขายไม่ได้ค่ะคุณพี่จ๋าคุณพี่จะให้ขายเป็นหมื่นแสนกระปุกอะไรเงี้ยคุณพี่ค่ะก็ไม่ได้นะคะคุณพี่จ๋านะ
หนูพูดเลย
ใช่
เพราะว่าเขาอะกดดันยอดขายแล้วเขาถามมาทางไลฟ์อ่ะอันนี้คือแชทที่เขาบอกว่าทำไมเอาเคป
ใช่ ที่เขาบอกว่าอยาก ใช่
ไปตั้งตรงนั้นเราก็พูดไปเลยว่า
แอดมินนะคุณพี่จ๋าคนหนูพูดว่าไม่เกิน5 นาทีด้วยซ้ำไปแล้วตอนที่หนูนั่งไลฟ์ขายพี่ก่อนหน้านั้นนะคะพี่จะโฟกัสหนูขายเคปแค่ประมาณ10 นาทีด้วยซ้ำไปก่อนหน้านั้นหนูขายของพี่ฉ่ำมากค่ะนั่งขายเฉยๆด้วย
แล้วก็พูดไปอีกจนลมขึ้นสุดท้ายแล้วอันนี้คือที่หนูลมขึ้นแม่
ถ้าสมมติที่แม่ขายเครปอะค่ะคนก็จะดู500 พี่ก็จะไม่ได้ขายของได้
อ๋อเขาพูดว่าเขาบอกว่าทำไมต้องไลฟ์เป็นไข่เครปเขาบอกว่าทำไมต้องไลฟ์เป็นไข่เครปนู่นนี่นั่นเราก็เลยพูดอธิบายเขาฟังไปอย่างนี้ว่า
ถ้าสมมติที่แม่ขายเครปอะค่ะคนก็จะดู500พี่ก็จะไม่ได้ขายของได้ขนาดนี้นะคะพี่จะเอายังไงดีอยากให้คนดูเยอะหรือคนดูน้อยพี่ก็ต้องเลือกให้คนดูเยอะอยู่แล้วแต่แค่อยู่ที่ว่าเขาจะสนใจสินค้าหรือไม่สนใจสินค้าจ้านะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ